สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะใภ้สก๊อตแลนด์นะเจ้า วันนี้จะมาแบ่งปันวิวบรรยากาศตอนกลางคืนให้ชมด้วยกันนะเจ้า
สวัสดีเจ้า วันนี้ขับรถออกมา ฮับลูกบ่าว ลูกบ่าวกำลังเลิกงานนะเจ้า จะไปดูบรรยากาศในเมือง ตอนกลางคืนว่าเป็นจะได ตอนนี้กี่ทุ่ม What time is this Darling? What time?
Eleven.
Eleven. โอ้ ห้าทุ่มแล้วนะเจ้าแต่ ท้องฟ้าก็ยัง บ่มืดเตือนนะเจ้านี่คือบรรยากาศตอนห้าทุ่มนะเจ้า ยัง Bicycle กะ โอ้ โอ้คนขี่เออ delivery <laughs> เขา ไปส่ง They leave my chicken somewhere.
No lights.
Yeah, they're supposed to turn um what you call
Lights.
Yeah, light flashing light beep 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 beep.
Mm-hmm.
And I have to wear very bright
Well, obviously didn't.
jacket. Uh Steven will be sleep.
Mm-hmm.
<laughs> ขับผ่านบ้านยามา พี่สตีเวนถ้าจะรับแล้วก็แบบนี้เนี่ย อู้ วันนี้ อีแม่ไม่ได้เอาติดตั้งกล้องมากำมอ <laughs> มันก็จะสั่นๆหน่อย ห้าทุ่มแล้วก็ยังแจ้งอยู่นะเจ้า เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงซัมเมอร์เนาะซัมเมอร์เนาะคุณเนาะ ใจก็ ช่วงนี้ซัมเมอร์อะ
Mm-hmm. Nobody out the night, look.
Oh, I said still light,
Yeah.
not dark, summer.
Still open. Look. All the places are open.
นี่นะเจ้าตอนนี้กำลัง
People's working
เข้ามา
tomorrow.
อันในเมืองนะเจ้า บรรยากาศตอนกลางคืนในเมืองก็จะประมาณนี้นะเจ้า มันก็จะเงียบมาก ถ้าเป็นช่วงวันศุกร์เสาร์นี่ คนก็จะเยอะเพราะคนจะออกมาดื่มมาเที่ยวกันนะเจ้า ตอนที่แม่มาอยู่อัน อเบอร์ดีนใหม่ๆนี่นะคิดว่าบ้า ออกมาแอ่วตอน ตอนหน้าหนาวเนาะเจ้าเนาะมาตอนนั้นจับ หน้าหนาวว่า คนมันหายไปไหนหมดเออแต่มันหนาวไม่ให้ออกบ้านไปอยู่ในบ้านกันนะเจ้า นี่ก็คือ นี่ตัวเมืองเลยนะเจ้า ตอนกลางคืนนะเจ้าแบ่งปันให้ชมด้วยกันเนาะเจ้าเนาะ วิวบรรยากาศตอนกลางคืน
It's dead. Dead.
เงียบมาก Very quiet. Nobody out.
No, wrong night.
เจ้า ฮะ
Quiet.
อ่า quiet.
There's nobody there.
อันนี้ก็จะเป็น พับ โซบานะเจ้า โซบา ทางนั้น
There's nobody out.
ขอบคุณที่รับชมเน้อเจ้า แล้วปะกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเน้อเจ้า ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จง YouTube Channel ของอีแม่ตัวเน้อเจ้า ขอบคุณเจ้า
Oh, it's Deliveroo.
Delivery.